นายเอกชัยหรือว่านายเอกสวัสดิ์ประภาอายุ 36 ปี ชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นพ่อค้าส้มตำถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บุคโลเข้าไปจับกุมตัวได้ในห้องพักบ้านเลขที่ 8 ตรอกสะพานยาว 5 ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินแขวงดาวคะนองเขตธนบุรีพร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาด.22 พร้อมท่อเก็บเสียง 1 กระบอกชุดลูกเลื่อนสำหรับลั่นไก 12 ชุดเข็มแทงชนวน 7 อันลำกล้องปืนยาวขนาด.22 อีก 7 อันรวมถึงกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีปืนอัดลมยาวเบอร์ 2 อีก 1 กระบอกนะครับรวมไปถึงเครื่องมือช่างและก็อุปกรณ์การผลิตอาวุธปืนทั้งหมดมากกว่า 40 รายการ จากการสอบสวนนายเอกชัยยอมรับครับว่ายึดอาชีพขายส้มตำกับภรรยามานานนับ 10 ปีแล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหันมาประกอบปืนและก็ชิ้นส่วนอาวุธปืนขายในโลกโซเชียลมีเดียทำอย่างนี้มาประมาณ 1 ปีกว่าๆแล้วถึงแม้ว่าตัวเองจะจบแค่ม.3 แต่ว่าเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบงานช่างแล้วก็ชอบศึกษาเรื่องปืน
ค่ะ อืม
เข้าไปตาม Website ต่างๆรวมถึง Website ใต้ดินเข้าไปเรียนรู้ระบบปฏิบัติการของปืนรุ่นต่างๆทีนี้ก็ใช้วิธีการจำออกมามาทดลองผลิตเป็นปืนยาวขนาด.22 ตอนแรกที่ทดลองเนี่ยใช้วิธีการยิงขึ้นฟ้าทีละนัดปรากฏว่าทำสำเร็จ
อืม
ก็เลยมีการประกอบเพิ่มเติมแล้วก็ไปลงขายตาม Website นะครับนายเอกชัยให้การว่าต้นทุนของการผลิตปืนแต่ละกระบอกเนี่ยกระบอกหนึ่งไม่เกิน 2,500 บาทแต่ถ้าเกิดว่าประกาศขายในโซเชียลเนี่ยอย่างต่ำกระบอกหนึ่งไม่ต่ำกว่า 8,000 บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหานายเอกชัยกรณีมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะสั่งนำเข้ามีหรือจำหน่ายซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดียวกันครับ